สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่า ทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่เอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็เว้าบ่ค่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ค่อยได้อันนั้นเนาะ โดนๆ สาวบิวก็สิได้ออกคลิปเทื่อนึงพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้อันปิดฮ้านเคิ่งมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออกมานาเนาะ ออกมาเลาะเบิ่งข้าวในนานี่แหละทุกคนเอ้ย หลังจากที่กะสาวบิวก็ตั้งแต่เปิดฮ้านก็บ่ได้ค่อยออกมานาเลยเนาะ ประมาณ 2-3 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยออกมาเบิ่งข้าวอยู่เมือนาพี่น้องเอ้ย แดดขนาดเลยเนาะ ข้าวหว่านพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ไฮ่ทางหลังสาวบิวนี่ก็สิเป็นไฮ่ดำเด้อทุกคน ไฮ่ดำไฮ่เดียวเนาะ เพราะว่าสาวบิวนะหว่านข้าวหล้าปีนี้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้าวในนาของข่อยเลยเนาะพี่น้อง แดดขนาดเลย นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไฮ่ที่เฮาดำเนาะ ไฮ่ดำมันกำลังออกทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะ จักสิได้ข้าวหรือจักสิหลุบ จักสิเจ๊ง ก็ยังบ่ฮู้ทุกคน <coughs> ปีกายนี่นาไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่ที่สาวบิวเบิกนี่เนาะนี่ มันติดพากพี่น้อง มันเป็นติดพาก มันงามนะ มันบ่เป็นหมาก มันเป็นฝักพร้าวพี่น้องเอ้ย เด้ปีนี้ทุกคน ปีนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ อันไฮ่ที่เฮาปลูกหมากแตงหั้นแหละทุกคนเอ้ย นี่ ไฮ่ดำแถวเทิงก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ว้า สาวบิวบ่ได้มานานี่คือว่าดนเนาะพี่น้อง ก็อยากออกมานาก็เลยเสียสละปิดฮ้านเคิ่งมื้อเนาะ เดี๋ยวบิวก็เข้าไปขายเครื่องคือเก่าเลยทุกคน น้ำหนองเฮาปีนี้ถึงว่าหลายกว่าปีก่อนๆ เนาะพี่น้อง ปีที่ผ่านมานะคือได้น้อยเดียว แต่ปีนี้เกือบล้นทุกคนเอ้ย ถ้าตกมาอีกรอบนี่หนักๆ นี่ประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นี่ก็โธ่ อยากล้นแล้วเนาะพี่น้อง ล้นลงหนองไฮ่นาไปแล้วเนาะ ปลานี่ก็คือสิใหญ่บ่ได้ว่าพี่น้อง มื้อนะมันอันตายเนาะ ปลากดโตส่ำแขนนี่แหละ ใหญ่เติบทุกคนเอ้ย แต่ว่าปลาที่เฮาปล่อยนี่ก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้นมากินจักเทื่อเนาะ ถ้าปีนี้ก็ ปลา ปีหน้า ประมาณได้ปี 2 ปีแล้วพี่น้อง สาวบิวอันจกหนองนี่เนาะ น้ำก็เต็มหนองขนาดเลยพี่น้อง ปีนี้น้ำหลายเนาะ ปีแต่เก่าก็บ่หลายปานใดทุกคน ปีนี้สาวบิวว่าหลายกว่าปีผ่านๆ มาเนาะ แต่ก็ปลาก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้นกินจักเทื่อพี่น้อง คิดว่าปีนี้แหละสิเอาขึ้นเนาะ ถ้ามันบกแฮงปีนี้ก็สิจูบขายเลย แล้วจะสิได้ปล่อยใหม่พี่น้อง สิได้ปล่อยปลาอันสายพันธุ์เดียวเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยนี่บ่จักปลาอัน ปลากินหญ้า ปลาพี่สังพี่น้อง ปลานิล แล้วก็ ปลากดเนาะ ส่วนหลายนี่บ่แพ้ปลากดเด้ทุกคนเอ้ย ปลากดกินหมูอีหลีเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิกินหมูปานนี้ ก็เลยเอามาปล่อยเนาะพี่น้อง ในหนองนี่ย่านสิมีแต่ปลากดหลายพี่น้องเอ้ย ปลาที่เอาขึ้นมาแต่นา ลงมาแต่นาโคกพู้นก็หลายหลายเนาะ มาใส่ในนี่นี่ อีพ่อลาวก็ตึกกินอยู่พี่น้องเอ้ย หากจักสิส่ำใดแหละเนาะ เพราะว่าผู้เดียวกินหั้นนะ ก็ซุมเฮาก็บ่ค่อยได้กินปานใดพี่น้อง แล้วก็สาวบิวก็บ่ค่อยได้ออกมานา เฮาก็สิออกมานาทุกคน อยากออกมานา มื้อนี้ก็เลยปิดฮ้านเคิ่งมื้อทุกคนเลย น้ำหนองก็กำลังบก คือสิเย็นนะพี่น้อง มีเฮือพายนี่คือสิคักเนาะ เฮ็ดเฮือแพอีหยังหั้นนะ นั่งชมวิวพี่น้อง เย็นขนาดเลย เข้า นี่ สิโห สิโห กลางคืนแล้วบ่ได้อยู่บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย ลิกไล่เพิ่น ซานากามานี่แหละ ผู้ท้องบักใหญ่นะ ห่านเขาก็ได้ ห่านสองโตนี่ก็บ่ได้แผ่บ่ได้พันพี่น้องเอ้ย สองโตกับสองโตอยู่นี่เลยนี่ เถียงเฮาอะ ปีนี้นาสามท่งพี่น้อง จักสิเป็นจังใดเนาะ ขอแต่อย่าให้สุกพร้อมกัน ก็คือสิสุกพร้อมกันเลยพี่น้อง เพราะว่าข้าวอันเดียวกันเบิดเลยปีนี้เนาะ สาวบิวสะออนน้ำหนองพี่น้องเอ้ย ดุพู้น ห่านก็เอกอากเอกอากอยู่พี่น้องเอ้ย ออกมานาพี่น้อง เตือนตาเลยเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวกะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเบิ่งข้าว โอ้ หมากบวบ นี่พี่น้อง หมากบวบ ใส่แกงหน่อไม้ เถียงกะหกๆ ไปพี่น้องพู้น หกขนาดพี่น้องเอ้ย